Turn this club around.
คงมีไม่มากหรอกค่ะที่รอยยิ้มของใครสักคนจะสามารถกระชากใจให้สาวๆทั้งประเทศละลายได้แต่สำหรับหนุ่มคนนี้โป๊บธนวัฒน์เขาทำได้ค่ะก็ดูสิคะยิ้มทีก็ทำเอาสั่นไปหมดใครจะอดใจได้ใช่ไหมล่ะคะสาวๆโป๊บธนวัฒน์วัฒนภูติหนุ่มหล่อยิ้มเสน่ห์ที่เท่บาดใจคนนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชนะแคสบทจะเด็ดในละครเรื่องผู้ชนะสิบทิศแต่สุดท้ายโปรเจกต์ละครนี้ก็ถูกยกเลิกไปและต่อมาหนุ่มโป๊บก็ได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก October Sonata รักที่รอคอยคู่กับนางเอกสาวก้อยรัชวิน
ทำไมเพิ่งมา ไม่อยู่ที่ไหนมา ทำไมเพิ่งมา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  ทำไม
เมื่อปีหนึ่งห้า พี่ยังอยู่ที่อเมริกา แต่พี่ได้ฝากจดหมายผ่านมาทางมานะ
ใช่จดหมายฉบับนี้หรือเปล่า แล้วปีถัดมา พี่ไปอยู่ที่ไหน
พี่ถูกจับเข้าคุก ด้วยข้อหามั่วสุมชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมือง มันเป็นลมประจำฤดูกาลที่กลับมาตามสัญญา
บทบาทการแสดงของโป๊บจากภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เข้าตาทางช่องสามอย่างจังไม่นานจึงได้รับการติดต่อให้เซ็นสัญญาเป็นดาราในสังกัดและมีผลงานละครเรื่องแรกดอกส้มสีทองที่ถึงแม้จะเป็นตัวรองแต่ก็ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดอย่างสวยงามสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้
นัทรักฟ้านะ
แต่วันและคืนเปลี่ยนแปลง
ฟ้าไม่ดี
เมื่อเห็นแสงมาส่องใจ
นัทอย่ารักฟ้าเลย
เธอใช่ไหม
รัก
ความหวังที่ใจ
ถ้าฟ้าไม่มีใคร กลับมาหานัท
จะผิดไหม
กลับมาหานัทนะ
ถ้าใจฉัน จะรักเพียงเธอคนเดียว
นัทรักฟ้านะ
แม้ไม่มีทางรู้จะจบ
รักมานานแล้ว
อย่างไร
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
จะผิดไหม แค่ใจรู้
นัดรักฟ้าคนเดียว
เท่าไร
วันแรกที่เข้ามาในวงการบันเทิงจนถึงวันนี้ ผมก็รู้สึกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ แล้วก็เจอทั้งเรื่องผิดหวังแล้วก็สมหวัง ก็ปะปนกันไปนะครับ ก็ก็รู้สึกดีกับกับอาชีพนี้ เพราะผมก็รักในการแสดงอยู่แล้ว แล้วก็บางทีได้ได้มีงานละครที่เราชอบแล้วเราได้แสดงมันก็มันก็ถือว่าเป็นความสุขก็ก็ก็ถือว่าเราก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างจากวงการบันเทิงครับ
และแน่นอนหนุ่มโป๊บก็ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มฮอตที่สาวๆหลายคนหมายปองทันที ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน สาวน้อยสาวใหญ่ก็กรี๊ดใส่ไม่มีหยุดดังจนฉุดไม่อยู่แบบนี้ งานละครดีๆ ก็มีมาให้ชมไม่ขาดหน้าจอเลยล่ะค่ะ
ฟ้าโดนแพรหลอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นแผนของแพร แพรไม่ได้ท้องกับคุณชาว ยาสาคนที่อ้างตัวว่าเป็นสามีของฟ้าเนี่ย เขาเป็นคนที่แพรจ้างมา
พี่หมอพูดอะไรอ่ะฟ้างงไปหมดแล้ว
ฟ้า ฟ้าตั้งสติแล้วฟังพี่ให้ดีนะ คุณชาวมีชื่อเดิมว่าสายชน เขาเป็นชาวเกาะมิน เขากับผู้หญิงที่ชื่อนางฟ้าแต่งงานกัน จนกระทั่งพี่สาวของนางฟ้า ให้คนมาจับตัวนางฟ้ากลับไป แล้วนางฟ้าคนนั้นก็คือ ฟ้า คุณบัวคงไม่รู้ ว่ายิ่งคุณบัวเข้าใกล้เท่าไหร่ กระผมยิ่งทรมานเท่านั้นนะครับ
ทรมาน แบบไหนหรือ
ยามเมื่อชิดใกล้ ดวงตาจะหยุดมองไม่ได้ หัวใจจะเต้นไม่เป็นจังหวะ ลมหายใจจะอึดอัด เหมือนจะตาย แบบนี้ไงขอรับ ที่เรียกว่าทรมาน
กล้า
งานแสดงของหนุ่มโป๊บกำลังไปได้สวยพร้อมๆกับงานด้านสังคมเป็นที่น่าชื่นชมมากๆที่หนุ่มหล่อนิสัยดีคนนี้มักจะถูกรับคัดเลือกให้ทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์วันงดดื่มสุราแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรีเซนเตอร์ธรรมะโฆษณาชุดดวงตาเห็นธรรมและทูตมูลนิธิรามาธิบดี
ผมก็ไปทีละก้าวก็คือเอาวันเนี้ย วันเนี้ยให้ดีก็คือเราก็ทำวันนี้ให้ดี เล่นละครให้ดีแล้วก็ไม่ได้คิดว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ก็คิดว่าอยากจะเป็นนักแสดงไปเรื่อยๆครับผม
เส้นทางบันเทิงของหนุ่มโป๊บก็ยังเดินไปอย่างสวยงามทุกแรงใจที่มีให้และทุกแรงเชียร์ที่มีมาล้วนเป็นยาชูกำลังชั้นเลิศให้กับหนุ่มโป๊บแข็งแกร่งต่อสู้กับอุปสรรคที่มีเข้ามาส่วนใครที่คอยชมผลงานของหนุ่มโป๊บอยู่ก็อดใจรออีกไม่นานกับงานชิ้นใหม่ในละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพในตอนคุณชายประวรรุษนะคะ
สำหรับ คนที่ติดตามผมอยู่นะครับก็ติดตามผลงานผมหรือว่าแฟนคลับทุกคนนะครับจริงๆก็ บางทีมันก็พูดเป็นคำพูดไม่ได้นะครับว่าแบบ จะขอบคุณเขายังไงแต่ว่า ดีใจแล้วก็มีพวกคุณแบบคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามผมงานผมตลอดเลยแบบถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกันก็ก็ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆสำหรับที่รักผมอะไรเงี้ยผมก็ผมก็ขอบคุณจริงๆ <laughs>